อ่ะสวัสดีนะครับผมนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะมา มาสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับมามาแล้วตามเพื่อนมาก่อนเลยเลย มาใครมาแล้วตามเพื่อนเลยนะครับผมนะ ใครมาแล้วตามเพื่อนมาเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมอ่ะเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้หน่อย เช็คสัญญาณภาพและเสียงให้หน่อยทุกคนมา อ่ะขออนุญาตแชร์ก่อนเลยนะครับขออนุญาตแชร์เช็คสัญญาณภาพและเสียงให้หน่อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวรอบนี้จะเดินเดี่ยวเลยเดี๋ยวรอบนี้จะเดินเดี่ยว แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับอ่ะเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้หน่อยทุกคน เช็คสัญแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม อ่ะเช็คสัญญาณมาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยมาตามเพื่อนเลยนะครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับนะลูกเพจตานพขี้โม้นะครับผมนะสวัสดีด้วยนะครับผมนะ อ่า ตานพขี้โม้ มาแชร์ไปทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยอ่ะแชร์ไป อ่ะเช็คสัญญาณภาพและเสียงหน่อยนะครับผมนะเช็คสัญญาณภาพและเสียงหน่อยเดี๋ยววันนี้ เพจนี้เดี๋ยวผมจะลุยเดี่ยวเลยโอเคป่ะ เดี๋ยวเพจนี้ผมจะลุยเดี่ยวใครอยากให้ผมลุยเดี่ยว กดไลค์กดแชร์กดหนึ่งมาเดี๋ยวผมจะเดินโซนนี้นะ โซนเมื่อกี้เอ็มเดินไปแล้วเดี๋ยวผมจะเดินโซนหน้าเลยนะทุกคนนะ เมื่อกี้เดินขึ้นเขาไปแล้วไม่รู้ว่าไปเจอตัวอะไรนะครับนะเป็นเหมือนเด็กนะครับผมเหมือนเด็กขาดำๆนั่งห้อยขาอยู่บนโกศนะครับไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ไม่มีตัวนะครับเห็นแต่ขานะครับผม อ่าคนยุงแววแชร์นะครับสวัสดีครับผม อ่า แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับผมนะสวัสดีครับผมนะอ่า ใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ให้หน่อยใครยังไม่แชร์ฝากแชร์หน่อย เพจเมื่อกี้ ใครเห็นใช่ไหม ผมไม่รู้นะเห็นหรือเปล่าสามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะครับผมนะเห็นเป็น เป็นขาเด็กนะครับห้อยลงมาจากบนโกศนะครับผมแต่พอผมซูมไปนะไม่มีตัวนะครับไม่มีตัวนะครับช่องช่วงบนไม่เห็น ไม่เห็นช่วงบนนะเห็นแต่ช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็นขาเด็กนะครับผมไม่รู้ว่าขาใครนะทุกคน อ่ะสวัสดีพี่นนท์จันทร์ด้วยนะครับนะอ่ะเช็คสัญญาณภาพและเสียงผมหน่อยใครอยากจะสนับสนุนนะครับผมสามารถ ผมปักหมุดเลขบัญชีไว้ให้แล้วนะครับนะเป็นไทยพาณิชย์นะครับผมปักเลขบัญชีของผมไว้ให้แล้วสามารถสนับสนุนค่าเดินทางได้นะสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหรือใครจะสนับสนุนหนึ่งร้อยบาทหรือเท่าไหร่ก็ตามใจได้เลยนะครับนะห้าบาทสิบบาทก็ขอบคุณเลยใครที่โอนมาแล้วก็ขอขอบคุณมากเมื่อวานมีคนโอนมาให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับได้ไม่เยอะหรอกเมื่อวาน ได้ไม่ถึงหลักร้อยแต่ก็ขอบคุณทุกคนจากใจเลยนะครับใครอยากจะสนับสนุนนะครับผม นี่นะผมปักหมุดมาให้แล้วนะไทยพาณิชย์นะครับนะชื่อผมนะครับนะสลายุทธมุ่งนวลเก็บไว้เป็นค่าเดินทางใน location พรุ่งนี้เราจะพาไป location หลอนๆนะครับนะที่นานๆพวกเราจะมากันทีนะครับเนื่องผมมีโอกาสก็คือ อยากจะมาโลหลอนๆโลแบบตื่นเต้นแล้วเดือนหน้าผมก็จะกลับยโสธรแล้วนะครับผมนะก็อาจจะไม่ได้เจอผมในทีมแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่กลับไปอยู่ที่ยโสธรไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาอีกหรือเปล่านะครับผม นบมายโสธรวันไหนกลับสิ้นเดือนครับพี่ควันกลับน่าจะกลับประมาณสิ้นเดือนพี่อยู่บ้านไหนอำเภออะไร พี่อยู่ยโสธรอำเภออะไรพี่ผมอยู่คำเขื่อนแก้วพี่ สามารถมาหาผมได้นะทักมาผมได้ถ้าผ่าน ผ่านคำเขื่อนแก้วผ่านแบบแยกลุมพุกเนี้ยก็สามารถโทรมาหาผมได้เอออยากเจอระนบนู่นนี่นั่นก็มาหาผมได้นะครับนะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้กลับยโสแล้วแล้วไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะได้มีโอกาสลงกรุงเทพมาร่วมงานกับทีมอีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์การเงินด้วยนะครับผมนะก็ ใครที่กำลังโอนมาก็ขอขอบคุณเลยนะครับนะเลขบัญชีผมปักหมุดมาให้แล้วของไทยพาณิชย์ชื่อผมนะใครจะโอนสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหรือจะหนึ่งร้อยบาทหรือมากกว่านั้นก็ได้ก็ไม่ว่ากันก็ขอขอบคุณมากแต่เอาเป็นแบบโอนตามกำลังนะครับนะโอนตามกำลังพอนะครับผมไม่ใช่แบบอุ้ยโอนให้ตอนนั้นพันหนึ่งเลยนะอุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับผม เอ็มกับกองแล้วใช่ครับกับกองแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินเดี่ยวนะครับจะเดินอีกโซนหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะเดินอีกโซนหนึ่งเลยนะครับเดินเดี่ยวนะครับไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่าแต่เมื่อกี้เพจที่ผมเดินเมื่อกี้กับตาบอลเห็นเป็นเด็กนะครับสามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะทางเพจโกดอวตารนะ เป็นขาเด็กนะครับผมนะห้อยลงมานะครับอยู่บนโกดแต่ผมซูมไปแล้วไม่เห็นตัวช่วงบนไม่เห็นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและวันนี้วันพระด้วยอ่ะสองร้อยกว่าท่านกดไลค์กดแชร์ไปวันนี้ขอสักหนึ่งพันบวกได้ไหม ดันไลค์ดันแชร์หน่อยขอสักหนึ่งพันคนได้ไหมทุกคน มากันสองคนครับมาครบทีมครับมีผม มีลุงบอลมีเอ็มมีหมวยมีน้องแบงค์น้องแบงค์ก็ขอพักนะครับนะไม่สามารถเดินได้เพราะว่า location นี้มันน่ากลัวและอันตรายนะครับผม อ่าหนูอยู่กุดชุมอ๋อไม่ไม่ไกลมากกุดชุมพี่เคยไปตกปลาบ่อย อำเภอกุดชุมพี่ไปตกปลาที่ที่ที่เขื่อนใหญ่ๆอ่ะเคยไปตกปลาอยู่ไปบ่อยเมื่อก่อนไปบ่อยอยู่ อ่ะกดไลค์กดแชร์ไปสามร้อยท่านขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์วันนี้ดันคอมเมนต์ให้หน่อยดันไลค์ให้หน่อยดันแชร์ให้หน่อยขอสักหนึ่งพันบวกได้ไหมทุกคนไป วันนี้วันโกนครับขอบคุณมากครับไปกดไลค์กดแชร์ไป ไป มาแล้วใครมาแล้วแชร์ไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาลุยนะครับผมนะ อ่า ไปทุกคนมา อืมอยู่ที่กาดข้างหลังนะทุกคน มาเดินได้วะไม่ไม่น่ามีตัวเลยนะ อือหือคนทุกคนเลย อ๋อช่วงนี้จังหวัดยโสธรตกหนักเลยเหรอ มาคุณเห็นระวังด้วยครับขอบคุณมากครับผม ป่าทุกคนป่าวิ เคตกใจคิดว่าใครนั่งอยู่ อือหือใช่ครับวันโกนครับจะไม่ขอประมาทนะวันนี้นะจะไม่ขอประมาทนะครับผม อืมไปเดินลุยตามหญ้าไปเนี่ย อือหือ ดียังมีไฟนะยังไม่ค่อยนั่นเลย เดินดูทางก่อน อือหือ อือหือหมาครับ อ่าใครมาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับผม อือ เดินตรงโปดีกว่าทุกคนนี้มันรกกว่าผมก็เสียวงอเหมือนกันนะ ผมก็เสียวงอเหมือนกัน มาทุกคนมา เดินได้เหรอวะ อืมหญ้าลุกเหรอวะไม่น่าลุกนะ จะเป็นทางรถผ่านนะทุกคน อือหือ อือหืออุ้ย ไปทุกคนไป ต้องคอยส่องพื้นนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่าโอ้โหดู อีกโซนนึงนะทุกคนนะ อือหือ ไปดูหมาทางเดินก่อน อือหือ ไม่รู้จะมีผมก็เสียสัตว์เลื้อยคลานว่ะ อือหือ ไม่น่ามีมั้งทุกคนนะ ไม่น่ามีนะสัตว์เลื้อยคลาน ป่าทุกคนไฟฉายสองตัวเลยนะ อือ รอฟังครับขอบคุณมากครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ไป ดันให้หน่อยวันนี้ขอสักหนึ่งพันบวกได้ไหม อือ โอ้โหดูดิ ขนาดผมอยู่ตรงนี้นะ เดินตรงปูแล้วทุกคนมาตรงนี้มันแบบเราแหวงเราแหวงเอาจริงเราแหวงงูทุกคนดูดิ จะหาทางเดินก่อน อือหือ อือหือ โอ้โหทุกคน ระวังด้วยนะครับขอบคุณมากครับนี่เดินเดี่ยวนะครับนะ อือหือ เดี๋ยวเดินออกตรงนี้ตรงปูดีกว่าเพราะตรงนี้ยามมันขึ้นขึ้นเยอะเสียวงออย่างเดียว เสียวสัตว์เลื้อยคลาน แล้วผ้าใบไม่ได้ใส่ผมไม่ใส่รองเท้าบูทด้วยไงอ้าวโอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยดูทางทุกคน อือหือ สวัสดีครับ โอ้โห นี่เป็นทุ่งนาเขานะครับผม โอเค อย่างเหวอเลย อือหือ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรไม่รู้ทุกคน โอ้โห แล้วกองอยู่ตรงนู้นนะ ทุกคนไปอุ้ยหลังเบอเลย โอเคแล้วยังเหวอนะคนเดียวทุกคนดูดิ มาคนเดียวอ่ะ สวัสดีครับโอ้ทุกคนดิ อือ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ยหิ่งห้อย โอ้โหตกใจ หิ่งห้อยโอ้โหตกคิดว่าตัวลอยมาอีก อือ เขาได้ว่าทุกคนไปดูผมถ้าผมได้เดินเข้าไปเดี๋ยวผมจะดูทางที่แบบ โล่งๆนะครับนะไม่ค่อยมีอะไรนะ อืม ไฟสิผมเดินคนละโซนกับเอ็มนะเอ็มเดินโซนโซนซ้ายมือผมดูอีกโซนนะผมเดินโซนหน้าวัดนะครับผม ต้องส่องพื้นนะทุกคนผมไม่รู้นะว่าอะไร กลัวเดินไปเหยียบงอเหยียบอะไรนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรครับ ตบได้ครับปังปอนตบได้ครับสนับสนุนมาโอนมาพันหนึ่งเดี๋ยวตบให้ดูถ้าเจอ อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรครับผม เฮ้ยหูทางเดินดิ โอ้โหเท่ยังมืดเลย โอ้โห ยังมืดเลยทุกคน อือเฮ้ยกบแม่งก็ร้องจริงๆเลย ส่องพื้นดีๆนะครับทุกคนระวังเหยียบ แม่งเหมือนกบแม่งหัวล้อทุกคน อือระวังหุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ หุ้ย อะไรครับ มันเหมือนเสียงเหมือนกบอ่ะแต่กบมันหัวล้ออ่ะ กบมันหัวล้ออ่ะ อือ หุ้ย ใครโดดครับเสียงโดด หุ้ย เสียงโดด อุ้ย อุ้ยอะไรอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรโดดลงมาเฮ้ย ไม่ทักครับไม่ทัก เนี่ย ตัวอะไรโดดลงมาครับ ตะบอลอยู่ที่กองครับตะบอลอยู่ที่กองครับใช่ครับแมลงเยอะมาเล่นไฟแมลงหวี่ครับผม โอ้โหทุกคนเดินคนเดียวคนดูดิยังเหวอเลย จิ้งหรีดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ส่องพื้นดีๆนะทุกคนเผื่อเจอแบบไอ้ลงไอ้เหลือมเนี่ย อุ้ย ใครเสียงใครอ่ะ เสียงใครครับ อุ้ย เสียงใครอ่ะอุ้ยเยอะลุย เจดีองค์เบลเลอร์เลย วังเวงมากครับผม จะให้จับกบยังไงล่ะ เฮ้ย ใครครับ คนได้ยินเสียงอะไรปะ มันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ได้ยินไหมทุกคน โอ้ยเคทางแบบ โอ้ยไกลเจอตรงนี้ดูนี้ก่อนดีกว่า ขออนุญาตนะครับปู่ย่าอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่หลุดครับไม่หลุด ทุกคนได้ยินไหมแนะนำให้ผมฟัง ผมไม่มีวิ่งครับผมผมไม่มีวิ่งอยู่แล้วครับผม พี่สิทธิชัยผมไม่มีวิ่งอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับผมผมสายบ่วงเดียวเลย ผมสายบ่วงเดียวเลยครับ อุ้ย ใครครับ ใครอ่ะ ใครทำอะไรลมลิงกระรอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม ใช่ครับพี่รายการอย่างกบครับใช่ครับพี่พี่พูดถูกครับรายการผมเป็นรายการกบครับผม ใช่ครับรายการผมเป็นรายการกบครับผม คอยส่องกบครับผมแล้วก็ส่งไปให้พี่กินอ่ะเอาไหมอ่ะพี่กินกบไหมล่ะ ดูพื้นก่อนไม่รู้มีกบหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะจับกบไปให้พี่สิทธิชัยกินนะครับผม เอาไหมพี่ โอ้ยดูทาง ดูทางโอ้ย โอเคแล้วยังเหวอเลย เข้าได้ไหมเนี่ย พี่สิทธิชัยอย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะ อุ้ยใคร ใครมา ทีมงานหรือเปล่า ทีมงานมาหรือเปล่า ฮะ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรครับ อุ้ย ใคร ผมไม่รู้ว่าเสียงใครเดินมาหรือเปล่ามันไม่มีไฟเดินถ้าถ้าเป็นคนต้องส่องไฟฉายวะดิ มันไม่มีไฟฉาย มันไม่มีไฟฉายทุกคน เสียงใครเดินอะทุกคน ใครเดินอยู่ในข้างในครับหรือใครเคาะอะไรหรือเปล่าครับ ใครเดินหรือใครเคาะอะไรหรือเปล่าครับผม ได้ยินปะ เจ็ดวันผมไปทั่วครับพี่เจ็ดวันผมไปทั่วเลยครับผม ผมไปทุกที่ครับนะเจ็ดวันเลยนะ อุ้ย ใครเดิน ใครทำอะไร แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับพี่ศรีชัย เสียงใครเดิน เสียงใครเดินครับ หืม อุ้ย ใครเดิน โทนมันมีเสียงเหยียบกิ่งใบใบไม้อะ มีคนจอหรือใครเฝ้าอยู่ไหมครับผม ผีเหรอพี่เอาดีๆนะ ไม่รู้ได้ยินไหมได้ยินไหม ถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมขอโทษด้วยนะครับนะบางทีผม พูดผิดหรือพูดไม่ได้คิดต้องขอโทษด้วยนะครับนะ พี่ๆนะครับสามารถสนับสนุนค่าเดินทางในแต่ละ location ได้เลยนะครับผมปักหมุดเลขบัญชีไว้ให้แล้วนะครับนะ เสียงคนเดินใช่ครับเสียงคนเดินถ้าผมอยู่นี่ เป็นหนึ่งนะเสียงใครเดินไม่รู้เป็นหนึ่ง มันไม่มีใครเดิน มันไม่มีใครเดินทุกคนดูเห็นป่ะ ผมกดกล้องดูไม่มีใครเดิน ใครเดินครับ มีใครเดินมาไหม มีรถวิ่งผ่านทุกคน ดูดิมีมีรถวิ่งผ่านเฉยเลย มีรถวิ่งผ่าน ขออนุญาตครับมีรถวิ่งผ่านเฉยเลย โอเค ใครจะสนับสนุนค่าเดินทางสามารถสนับสนุนได้เลยครับผม อุ้ยไฟอะไรอ่ะ เฮ้ยไฟอะไรอ่ะ แป๊บนึง เมื่อกี้ไฟอะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ไฟอะไรทุกคน เมื่อกี้เหมือนมีไฟอะไรหรือก็เงาอะไรเดินผ่านไม่รู้อ่ะ อะไรวะ ได้ยินครับได้ยินครับ ไปดูว่า ตะบอล standby รอเลยกูไม่เอาแล้วกูไม่เดินอุ้ยใครอ่ะ เฮ้ย แป๊บนึงทุกคนนะกล้องผมไม่นี่วะ ประมาณนี้เหรอวะศูนย์จุดหนึ่ง พาทุกคนปะ นี่ ไม่มีใครเลยผมอยู่คนเดียวทุกคน เห็นไหม อยู่คนเดียวใครครับ ได้ยินปะอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยแป๊บแป๊บนึงเมื่อกี้เมื่อกี้ใครดึงเมื่อกี้ใครดึง เมื่อกี้ใครดึงเสื้อกูไปดูไปอยู่ตะบอล standby รอเลย standby รอเลยใครดึงใครดึง เมื่อกี้ใครดึงไม่รู้ใครดึงเสื้อผม เมื่อกี้มีคนดึงเมื่อกี้มีคนดึง สวัสดีครับเมื่อกี้มีคนดึงผมมีคนดึงเสื้อผมไม่รู้ใคร มีคนดึงเสื้อผม เมื่อกี้มีคนดึงเสื้อ มีคนดึงเสื้อผมทุกคนเมื่อกี้ ใครคะ ใคร ใครไม่รู้ แชร์แล้วครับผมนะครับเมื่อกี้มีคนดึงเสื้อ ตัวบอล standby รอเลย standby รอเลยกูไม่เอาแล้ว โอเค เมื่อกี้เห็นเงาใครไม่รู้เดินผ่าน ไม่ใช่คนที่ขับมอไซค์ แล้วใครดึงเสื้อผมไม่รู้ เมื่อกี้ใครดึงเสื้อผมไม่รู้ทุกคน นู่นดูวัดเปิดไฟอยู่ไปหาไปเปิดเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนทุกคนเปิดไฟก่อนไป ใครดึงเสื้อผมไม่รู้ ถ้าเดินคนเดียวอย่างเหวอเลยทุกคนดูดิ ต่อให้เปิดไฟทุกคนนะต่อให้เปิดไฟก็เหอะ ตะบอลดูอยู่ไหม standby รอเลยนะ ไปทุกคนไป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  ยังไม่จบนะทุกคนยังไม่จบยังไม่จบยังมีต่อทุกคนยังมีต่ออีกเพจนะ เดี๋ยวส่งไม้ต่อไปเป็นของลุงบอลนะครับผม เข้าเข้าไฟก่อนเข้าไฟก่อน หาที่สว่างก่อนทุกคน หาที่สว่างก่อน โอเคเมื่อกี้มีคนดึงผมครับเมื่อกี้มีคนดึงเสื้อผมครับทุกคนเห็นไหมหัวทับทิม มีคนดึงเสื้อผมผีดึงไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอตะบอล ตะบอลเพจไหนวะ เพจไหน อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้แสงเข้าอ่ะ พี่ๆทุกคนนะครับยังไม่จบนะเดี๋ยวผมจะพาไปอีกเพจหนึ่งเป็นของลุงบอลนะครับใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายรายการ วันนี้นะเพจตะลุขี้โม้ขอขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและใครที่ สนับสนุน โอนค่าเดินทางนะครับนะก็สามารถ ผมปักหมุดเลขบัญชีไว้ให้แล้วนะครับใครจะสมัครสนับสนุนค่าเดินทางห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหรือใครจะฝากใครจะ โอนให้สักหนึ่งร้อยบาทก็ยินดีนะครับขอบคุณมากเลยตามกำลังนะครับนะผมปักเลขบัญชีไว้ให้แล้ว ผมจะเก็บไว้รวบรวมเป็นค่าเดินทางนะครับในแต่ละ location นะครับผมนะใครที่โอนมาแล้วสนับสนุนก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมนะอ่ะทุกคนยังไม่จบ เดี๋ยวจะพาไป เพจของตาบอลนะครับผม ตาบอลเพจเลยนะ